เชิญคุณสุภาพรครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพ ดิฉันนางสาวสุภาพรกำเนิดผล สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขตหกจังหวัดสงขลาพรรคประชาธิปัตย์ค่ะวันนี้ดิฉันมีเรื่องสำคัญหารือท่านประธานสองเรื่องค่ะเรื่องที่หนึ่งในพื้นที่ของดิฉันมีอ่างเก็บน้ำคลองสะเดาอำเภอสะเดาและอ่างเก็บน้ำคลองหลาอำเภอคลองหอยโข่งซึ่งดิฉันเห็นว่าสามารถพัฒนา เป็นแหล่งผลิตพลังงานสะอาดด้วยการติดตั้งวางแผงโซลาร์เซลล์บนผิวน้ำไว้สำหรับสำรองไฟฟ้า การติดตั้งวางแผงโซลาร์เซลล์ดังกล่าวจะช่วยประหยัดต้นทุนในการนำเข้าพลังงานไฟฟ้าจากต่างประเทศ ลดค่า เอฟ ที ลดมลพิษ ลดการระเหยของน้ำในอ่างเก็บน้ำ เป็นแหล่งเรียนรู้ด้านพลังงานและสร้างอาชีพ สร้างรายได้ให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่โดยรอบฉะนั้นดิฉันจึงขอหารือท่านประธาน ผ่านไปยังการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยกระทรวงพลังงาน และกรมชลประทานกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ เพื่อขอให้สำรวจและเข้าแผนงานโครงการติดตั้งวางแผงโซลาร์เซลล์บนผิวน้ำผลิตไฟฟ้าในพื้นที่อ่างเก็บน้ำทั้งอำเภอสะเดาและอำเภอคลองหอยโข่งดิฉันเชื่อเหลือเกินว่าการติดตั้งวางแผงโซลาร์เซลล์จะทำให้เกิดประโยชน์สูงสุดด้านพลังงานต่อประเทศต่อไป เรื่องที่สอง สืบเนื่องจากจังหวัดสงขลาเป็นพื้นที่เศรษฐกิจพิเศษ เป็นศูนย์กลางการค้า การเชื่อมโยงการค้า การเดินทางระหว่างประเทศ ทั้งทางบก ทางราง ทางน้ำ ทางอากาศ โดยเฉพาะทางราง การขนส่งมีความสำคัญต่อการขับเคลื่อนของเศรษฐกิจของประเทศอย่างต่อเนื่อง ดิฉันจึงเห็นว่า เราควรส่งเสริมให้มีการขนส่งทางรางเพื่อขับเคลื่อนประเทศ พื้นที่ของดิฉัน นิคมอุตสาหกรรมสงขลา อำเภอสะเดา ยังไม่มีระบบการขนส่งทางรางเชื่อมต่อ ทำให้การขนส่งสินค้ามีความล่าช้าไม่สะดวก ดิฉันคิดว่าเราควรจะส่งเสริมให้มีการขนส่งทางรางเชื่อมเส้นทางระหว่างสถานีปะดังเบซากับนิคมอุตสาหกรรมสงขลา ฉะนั้นดิฉันขอกราบเรียนท่านประธาน ผ่านไปยังกรมการขนส่งทางรางกระทรวงคมนาคม เพื่อช่วยสำรวจเส้นทางระบบรางเชื่อมต่อนิคมอุตสาหกรรมสงขลา เพื่อเป็นศูนย์กลางการขนส่งสินค้าออกไปยังส่วนภูมิภาคต่างๆ ทั้งภายในและภายนอก ดิฉันเชื่อว่าจะเป็นผลดีต่อการพัฒนาเศรษฐกิจโดยรวมของประเทศอย่างแน่นอนค่ะ กราบขอบพระคุณท่านประธานค่ะ
ครับขอบคุณมากครับต่อไปขอเชิญคุณรัฐ